เอาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็นะครับอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับในเส้นของถนนพระราม 2นะครับ ก็วันนี้ฮะเราก็จะมีเขาเรียกว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะฮะเราก็จะมีคลิปกัน นิดนึงนะฮะเนื่องจากเราไม่ได้ไปไหนกันมานานแล้วนะครับผมแล้วก็จะไปกับ ใครยังไงเดี๋ยวเจอกัน ใน ท่าฉลอมไป เอาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ฮะเราก็มาถึงจุดหมายของเรานะครับในจุดแรกครับผมเราก็อยู่ที่วัดโคกขามนะครับ ก็จะอยู่ในเขตของนะครับ อะไรอ่ะเขาเรียก <laughs> ลืม จะสวัดพันท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เพื่อนเราทำอะไรกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไป บริเวณวัดนะครับ สวยมากๆเพื่อนๆอ้าวเราเจอฮะเพื่อนของเราแล้วนะฮะ จากวอปาเที่ยวนะฮะวันนี้ โอ้ทำอะไรครับเนี่ย บูชาท้าวเวสสุวรรณนะฮะเรา อธิษฐานขอพรกันก่อนนะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดู ภายในโบสถ์กันนะครับ โบสถ์นะ เข้าได้ไหมครับหลวงพี่ เข้าไปไหว้ได้ไหมครับหรือว่าปิด
ได้จังหวะพอดีผมมาเก็บของพอดีเดี๋ยวผมบอกขึ้นไป
อ๋อเปิ ดประตูได้ไหมครับอุ้ย
ธรรมดา ไม่ได้ผมว่าเก็บเดี๋ยวต้องเก็บรองเท้าขึ้นไปไว้บนข้างบนนะเดี๋ยวหมาจะคาบ
อ๋อเอาเปิดได้ใช่ไหมครับ
พอจังหวะพอดีผมมาขนของพอดี
ได้ครับขอบคุณครับ เจอน้องหมานะครับนี้เจ้าหน้าที่ ดูแลความปลอดภัย เข้าได้ เอาขึ้นมานะฮะ เจ้าหน้าที่ น่ารักนะจะกัดนะฮะที่กำลังหมั่นเคี้ยวเลยฮะจะกัดอย่างเดียวเลยฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาต เข้าไปข้างในกันนะครับ
ตาบอกปิด ตาเขาบอกปิด ตาตรงกลางเขาบอกปิด
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ใจดีมากๆครับหลวงพี่ปกติเขาปิดประตูอยู่นะครับวันนี้ก็ให้เราเข้ามาทำคอนเทนต์นะครับ การทำบุญกันนะฮะ เรียกได้ว่าน่ารักมากๆครับขออนุญาต กลับ พระก่อนนะครับ กว้างมาก ปกติเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เหรอครับหรือว่าเปิดปกติ
มีงาน
อ๋อเรื่องอะไรมีงาน
เวียนเทียนหรือว่างานมีอะไรพวกนี้ก็จะเปิด เวลานะแต่ว่า
อืมครับครับ
ถ้าปกตินี้ไม่มีงานอะไรก็จะปิดครับจะมีโบสถ์เก่าที่ไหนไหว้อยู่ข้างหน้าไปถ่ายได้นะ
อืม ครับ
โบสถ์เก่า300 กว่าปี
ข้างในเหรอครับ
น่าจะ
โบสถ์สีขาวนะ
ครับ
อ๋อ
วัดโคกขามเนี่ย
แล้วเราเข้าได้ไหมครับหรือว่าอ๋อได้ได้
ได้ครับโบสถ์เก่า
พอดีผมเคยแต่ผ่านแต่ไม่เคยมาสักทีก็เลยเข้ามาพอดี
ครับโบสถ์เก่าที่เขาไว้
อ๋อ ครับผม อืม
โบสถ์เก่ามีพระ300 กว่าปีครับผม
โอเคแล้วอนุญาตเก็บภาพก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูโบสถ์ด้านหลังนะฮะ โอเคครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะอยู่นะครับ ด้านหลังของวัดนะครับ เดี๋ยว ให้จาวอพาทัวร์กันนะฮะ หลวงพี่ใจดีมากๆครับบอกเรา นะครับถ้าปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้เข้าโบสถ์ ใหญ่ตอนแรกนอกจากจะมีงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดให้ พวกเราเนี่ยได้เข้าไปไหว้พระกันนะครับ ก็จะพาไปดู ครับ โบสถ์ใหม่ที่น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จใช่ไหมฮะ จาวอครับ บรรยากาศนะครับ ว้าวสวยมาก หมาจะกัดเนี่ย พระพุทธสิหิงค์หลวงพ่อสำริดนะครับ เพื่อน น่าจะเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะครับ พระพุทธรูปยังอยู่ด้านนอกอยู่ครับยังไม่ได้เอาเข้ามาเนาะแต่ผมมองว่าภายในกว้างขวางและสวยงามมากๆเลยฮะเพื่อนๆนะครับ โอเคเราไปดูด้านนอก ครับเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดูสวยแบบแปลกๆดี นะฮะ สามารถทำบุญบริจาคลงศพได้นะครับ บริเวณวัด ก็จะมี น่าจะเป็นประจำวันเกิดนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ถวายสังฆทานกันนะฮะ อุทิศกุศลส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับบิดามารดาพ่อแม่นะครับ หรือผู้มีพระคุณนะฮะ ก็รู้สึกเป็นไงบ้างครับจ่าวอครับ ในการทำครั้งนี้
เดี๋ยวเราไปดูติดอีก300 ปีใช่ไหม
โอ้ว้าวเดี๋ยวจะมีด้านหลังอีกนะครับโอ้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันนะฮะเพื่อนๆ ไปให้จ่าวอไป
เป็น คล้ายๆอุโบสถอะเก่าเลยประมาณ3 ปี
โอ้เก่าแก่มากๆครับเพื่อนๆนะ เราก็จะเจอเจดีย์นะครับ สองต้นนะฮะ ก็จะอยู่ติดกับโรงเรียนด้วยนะฮะโคกขามนะครับ เดิน พาชมบริเวณรอบๆก่อนนะฮะของโบสถ์นะฮะ
เดินรอบนะ จะเข้าเลย
เราเข้าเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะตัดกำลังเรานะฮะ
ใช่ตัวจะปิดต้องรีบเข้า
ใช่ฮะ
นี่ครับ
ว้าว
ที่นี่เขาเรียกว่าวัด
โคกขาม
โคกขาม โคกขาม
สวยมากๆเพื่อน
300 กว่าปีครับหลวงที่เขา
กี่ปีนะครับ
300 กว่าปี
300 ปีครับ สวยมากๆครับเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ ภาพก่อนนะฮะให้เพื่อนๆดู เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็นะครับ ถึงในจุดที่2ของวันแล้วนะครับ ก็ข้างหน้าข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสะพานไม้สีรุ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ คอมันแห้งจริงๆนะครับเราแวะเติมพลังก่อนแล้วกันนะฮะ ด้านหลังผมก็จะเป็นร้าน อะไรเขาเรียกนมปั่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าเขามีอะไรบ้างในร้านนี้ครับ ครับผมตอนนี้ก็นะฮะด้านหน้าของร้านนะครับ ร้านแนนนี่นมเหนียวนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตคุณป้าถ่ายด้วยนะครับขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะ คุณป้าทำอะไรครับเนี่ย ปั่นน้ำอยู่เนาะ ไม่น่าถามเลยว่ะ <laughs> ครับผมก็จะมีขนมนมเนยฮะ ครับชาอะไรต่างๆฮะก็มาแวะมาชิมกันได้นะฮะก่อนที่จะเข้าถึง สะพานไม้สีรุ้งนะฮะ ครับผมเราเจอคนหมดแรงครับ เอ้ามันเป็นยังไงครับเนี่ยจ่าบอฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ
เรามะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่น
อ๋อเติมพลังก่อนเนาะนะฮะคอแห้งเหลือเกินฮะแต่มายังไม่กินน้ำเลยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็กินน้ำก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จุดที่2เราไป เอาครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ นะครับถึงแล้วฮะจุดหมายปลายทางของเรานะครับจุดที่2ของวัน นะครับก็สะพานสีรุ้งนะฮะ อ๋อผมเห็นสะพานละจะอยู่ด้านนู้นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสะพานปูนนะครับผม ก็น่าจะเพิ่งเคยมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เรียกว่าธรรมชาติจริงๆนะครับเข้ามาก็สดชื่นนะครับเข้ามาครับเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนเราดีกว่าว่าเป็นยังไง